เคยสงสัยไหมครับว่า เมื่อเราหลับตาครั้งสุดท้าย ชีวิตเราจะไปที่ไหนต่อ หลายคนกลัวความตาย เพราะคิดว่ามันคือจุดจบ แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความตายไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการเปลี่ยนเส้นทางไปสู่ภพภูมิใหม่ ที่สอดคล้องกับกรรมที่เราทำไว้ คืนนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาร่วมเดินทางไปกับธรรมะสำคัญ ที่จะไขความลับของภพภูมิหลังความตายตามคำสอนพระพุทธองค์ ว่าจริงๆ แล้ว ตายแล้วไปไหน ใครกำหนด และเราจะเตรียมใจอย่างไร ขอต้อนรับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่การฟังธรรมะในค่ำคืนนี้ครับ ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปลี่ยนภพภูมิ ทำไมพระพุทธเจ้าสอนว่า ชีวิตไม่สิ้นสุดแค่ลมหายใจสุดท้าย หลายคนมองว่าความตายคือจุดสุดของทุกสิ่ง เป็นจุดที่ชีวิตดับลง และไม่มีอะไรต่อจากนั้น แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความตายไม่ใช่จุดจบ ตรงกันข้าม ความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนภพภูมิ การเคลื่อนย้ายของจิตวิญญาณจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ตามแรงของกรรมที่ตนสั่งสมไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตเป็นกระแส ไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่ง ร่างกายแตกดับได้ แต่จิตยังดำเนินต่อไป โดยอาศัยกรรมเป็นเครื่องนำพา เปรียบเหมือนเปลวไฟจากตะเกียงที่ดับไป แต่ถ้าเรานำไฟนั้นไปจุดตะเกียงใหม่ เปลวไฟก็สืบต่ออยู่ แม้มิใช่เปลวไฟเดิม แต่ก็อาศัยเชื้อไฟและแรงลมที่สืบทอดมา จิตของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อความตายมาถึง ร่างกายยุติหน้าที่ แต่จิตไม่สูญสลาย มันจะเคลื่อนไปยังภพภูมิที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นสุคติภพ เช่น มนุษย์ เทวดา พรหม และทุคติภพ เช่น เปรต อสุรกาย นรก และสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นไปตามกฎแห่งกรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ชัดเจน นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระองค์จึงเน้นย้ำเรื่องการทำดี การเจริญสติ และการไม่ประมาทในชีวิต เพราะทุกลมหายใจคือการสร้างเหตุที่จะพาเราไปสู่ผลในภพหน้าต่อไป หากวันนี้เราปล่อยให้ความโกรธ ความโลภ ความหลงครอบงำ เรากำลังสร้างเส้นทางที่เต็มไปด้วยความมืด แต่ถ้าเราฝึกใจให้สงบ เจริญเมตตา และทำความดี เรากำลังสร้างสะพานไปสู่แสงสว่างหลังลมหายใจสุดท้าย ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องเล่าของนางวิสาขา อุบาสิกาผู้มีศรัทธาแรงกล้า ครั้งหนึ่ง ลูกหลานของนางเสียชีวิตทำให้นางเศร้าโศกเป็นอย่างมาก พระพุทธเจ้าจึงตรัสปลอบใจว่า ความตายเป็นธรรมดาของสรรพสิ่ง ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่สิ่งที่กำหนดว่าหลังความตายจะไปทางใด ไม่ใช่ความเศร้าโศก แต่คือกรรมที่ทำไว้ตลอดชีวิต พระองค์ยกตัวอย่างให้เห็นว่า ผู้ที่ทำบุญ สร้างกุศล และมีใจผ่องใส ย่อมไปสู่สุคติภพ ส่วนผู้ที่เต็มไปด้วยอกุศลกรรม ย่อมไปสู่ทุคติภพ เรื่องนี้ทำให้นางวิสาขาเข้าใจ และคลายความเศร้าลง เพราะเธอเห็นแล้วว่าชีวิตไม่สิ้นสุดที่ความตาย แต่ดำเนินต่อไปตามแรงแห่งกรรม เรื่องนี้สอนเราว่า การตายไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัว แต่คือสิ่งที่ควรเตรียมใจ เพราะเราเลือกไม่ได้ว่าจะตายเมื่อไหร่ แต่เราเลือกได้ว่าจะสร้างเหตุอย่างไร เพื่อให้จิตไปสู่ที่ดี การเจริญสติ การทำบุญ และการมีเมตตา คือการเตรียมกระเป๋าเดินทางให้พร้อมสำหรับการข้ามไปยังภพภูมิใหม่ ดังนั้นเมื่อถึงวันที่ลมหายใจสุดท้ายมาถึง หากเราฝึกวางใจเป็นกลาง ไม่ยึดติด และมีสติ เราจะไม่มองความตายว่าเป็นการสิ้นสุด แต่คือการเปลี่ยนเส้นทางไปสู่บ้านหลังใหม่ ที่เราได้สร้างเหตุไว้แล้วในชีวิตนี้
กฎแห่งกรรมกับการไปเกิด ทำไมการกระทำในชีวิตนี้เป็นตัวกำหนดปลายทางหลังความตาย มนุษย์ทุกคนล้วนมีคำถามอยู่ลึกๆในใจว่า หลังความตายแล้วเราจะไปที่ไหน สิ่งใดเป็นตัวกำหนดเส้นทางชีวิตต่อไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสชัดเจนว่า สิ่งที่นำพาเราไปสู่ภพภูมิใหม่ ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก แต่คือกรรม หรือการกระทำของเราเอง กรรมหมายถึงการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ แม้ว่าจะเล็กน้อยเพียงใด ล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในจิต เปรียบเหมือนเมล็ดพืชที่หว่านลงดิน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ย่อมงอกงามขึ้นมา ผลแห่งกรรมก็เช่นเดียวกัน เมื่อชีวิตนี้สิ้นสุดลง กรรมเก่าที่สั่งสมไว้จะเป็นแรงผลักให้จิตเคลื่อนไปสู่ภพภูมิที่สอดคล้องกับการกระทำนั้น ถ้าเราสั่งสมบุญกุศล ใจเต็มไปด้วยเมตตา ศีล และปัญญา จิตย่อมโน้มไปสู่สุคติ เช่นมนุษย์ผู้มีความสุข สวรรค์ หรือพรหมโลก แต่ถ้าเราสั่งสมอกุศลกรรม ทำร้ายตนเองและผู้อื่น มีใจเต็มไปด้วยโทสะ โลภะ และโมหะ จิตก็จะโน้มไปสู่ทุคติเช่น นรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน กฎนี้เรียบง่าย ตรงไปตรงมา และเป็นสากลไม่มีใครลบล้างได้ พระองค์ตรัสว่า แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีใครรู้ แต่ใจของเราย่อมรู้เองเสมอว่า เรากำลังทำกรรมชนิดใด และจิตนั้นเองจะเป็นเครื่องบันทึกที่แม่นยำที่สุด เมื่อร่างกายแตกดับ จิตนี้จึงพาไปสู่ปลายทางที่ตนสมควรจะไป ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระนางมัลลิกา พระมเหสีของพระเจ้าโกศล พระนางเป็นผู้มีศรัทธาและทำบุญเป็นนิจ แม้เป็นเพียงหญิงฆราวาสแต่ใจเต็มไปด้วยเมตตาและศรัทธาในพระรัตนตรัย เมื่อพระนางสิ้นพระชนม์ผลแห่งกรรมดีจึงส่งให้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตรงกันข้าม มีเรื่องเล่าของคนที่ฆ่าสัตว์เป็นอาจิน ใช้ชีวิตเต็มไปด้วยการเบียดเบียน เมื่อสิ้นชีวิตลงกลับไปบังเกิดในนรกทันที เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เห็นชัดว่า ไม่มีใครหนีผลกรรมได้ ไม่ว่าจะสูงสักใดก็ตาม หรืออยู่ในชนชั้นใด ชีวิตหลังความตายไม่ได้ถูกกำหนดด้วยชาติกำเนิดหรือฐานะ แต่ถูกกำหนดด้วยกรรมที่ทำในชีวิตนี้ ดังนั้น หากเราต้องการให้ปลายทางหลังความตายของเราไปสู่ที่ดี เราควรเริ่มสร้างเหตุแห่งความดีตั้งแต่วันนี้ ไม่ใช่รอจนถึงลมหายใจสุดท้าย เพราะไม่มีใครรู้ว่า ความตายจะมาถึงเมื่อใด การเจริญสติ รักษาศีล ทำทาน และเจริญเมตตา คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสุคติลมในใจเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ไม่มีสิ่งใดเกินกฎแห่งกรรม เราไม่อาจหลบเลี่ยงผลของกรรมได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะสร้างกรรมเช่นไรในปัจจุบัน และการเลือกนั้นเองที่จะเป็นผู้กำหนดปลายทางของเราเมื่อความตายมาถึง ดังนั้น คืนนี้หากเรายังมีโอกาสได้หายใจ ยังมีโอกาสได้คิด พูดและทำ อย่าปล่อยให้มันสูญเปล่า เพราะทุกการกระทำเล็กๆ ที่เราทำกำลังปูเส้นทางไปสู่ปลายทางหลังความตายของเราเอง
ภพภูมิ 31 ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า โลกมนุษย์ สวรรค์ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน มีจริงหรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ชัดเจนว่า ชีวิตหลังความตายไม่ได้หยุดอยู่เพียงการแตกดับของร่างกาย แต่ยังดำเนินต่อไปตามแรงแห่งกรรมที่เราสั่งสมเอาไว้ ปลายทางหลังความตายจึงไม่ได้มีเพียงสวรรค์หรือนรกอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่พระองค์ทรงอธิบายไว้อย่างละเอียดถึงภพภูมิ 31 ที่รองรับสรรพสัตว์ทั้งหลายตามบุญบาปของแต่ละชีวิต ภพภูมิ 31 แบ่งออกได้เป็น 3 ระดับใหญ่ ๆ คือ กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ กามภูมิคือโลกที่ยังมีความใคร่ ความยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เป็นที่อยู่ของสัตว์ทั้งหลาย เช่น นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ และเทวดาบางชั้น สิ่งมีชีวิตในกามภูมิยังคงเวียนว่ายอยู่ในวงจรแห่งตัณหาและกิเลส รูปภูมิคือโลกที่ละเอียดขึ้นไป เป็นที่อยู่ของพรหมผู้เจริญสมาธิขั้นสูง ใจสงบประณีต ไม่ยึดติดในกามคุณห้า แต่ยังคงมีรูปประขันธ์อยู่ อรูปภูมิเป็นภพที่ละเอียดที่สุดในสังสารวัฏ ไม่มีแม้แต่รูปประขันธ์ เหลือเพียงสภาวะจิตที่ตั้งมั่นในอรูปฌาน เป็นที่อยู่ของผู้ที่ทำสมาธิสูงสุด แต่ยังไม่ถึงความหลุดพ้น ทั้ง 31 ภพภูมินี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่คือคำอธิบายของสภาพจิตและผลแห่งกรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และเห็นด้วยพระญาณ พระองค์ตรัสชัดว่า กรรมเป็นเครื่องกำหนดว่าใครจะไปเกิดในภพใด คนที่ทำกรรมหนัก เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ เบียดเบียนผู้อื่น ย่อมมีจิตเศร้าหมองและพาไปสู่ทุคติ เช่น นรกหรือเดรัจฉาน ส่วนผู้ที่รักษาศีล ทำบุญ เจริญเมตตา ย่อมมีจิตสว่างไสวและพาไปสู่สุคติ เช่น มนุษย์ เทวดา หรือพรหม ในสมัยพุทธกาล มีเรื่องเล่าของพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์ผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงทำบุญและอุปถัมภ์พระพุทธองค์อย่างยิ่งใหญ่ แต่ครั้งหนึ่ง พระองค์เคยสั่งประหารนักโทษด้วยความโกรธ แม้จะทำบุญมาก แต่เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ กรรมเก่าที่เคยทำไว้ทำให้ต้องไปเกิดในนรกชั่วคราว ก่อนจะได้อาศัยบุญที่ทำมากมาย ช่วยให้หลุดพ้นขึ้นสู่สุคติ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าภพภูมิทั้งหลายใน 31 ภพนั้นไม่ได้ไกลตัวเลย แต่สัมพันธ์กับกรรมในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ดังนั้น เมื่อถามว่าภพภูมิ 31 มีจริงหรือไม่ คำตอบคือ พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราเชื่อเพราะศรัทธาอย่างเดียว แต่ให้เราสังเกตจากกฎแห่งเหตุและผล กรรมดีนำผลดี กรรมชั่วนำผลชั่ว เมื่อมองลึกลงไป เราจะเห็นว่าภพภูมิทั้ง 31 ไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่คือผลลัพธ์ของจิตที่เราสร้างขึ้นในทุกลมหายใจ หากเรายังเต็มไปด้วยโทสะ โลภะ และโมหะ ใจเราก็อยู่ในนรกอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเต็มไปด้วยเมตตา ปัญญา และความสงบ ใจเราก็ใกล้เคียงกับพรหมโลก การเข้าใจภพภูมิ 31 จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือกระจกสะท้อนใจเราว่า วันนี้เรากำลังสร้างเหตุที่จะพาเราไปอยู่ในภพใดกันแน่
เหตุใดบางคนตายแล้วไปสุคติ บางคนไปทุคติ ปัจจัยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจน ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่คือการเปลี่ยนผ่านของจิตจากร่างหนึ่งไปสู่ภพใหม่ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดปลายทางหลังความตาย ไม่ใช่ความร่ำรวย ไม่ใช่ชาติตระกูล และไม่ใช่สิ่งที่เราครอบครอง แต่คือกรรมที่เราสร้างไว้ตลอดชีวิต กรรมคือการกระทำทั้งกาย วาจา และใจ พระองค์ตรัสว่า จิตดวงสุดท้ายก่อนตายนั้นสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันจะโน้มไปตามสิ่งที่เราสั่งสมไว้เสมอ หากเรามีศีล มีสติ ทำบุญ เจริญเมตตา ใจจะผ่องใส และพาไปสู่สุคติ แต่ถ้าใจเราหมองด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ใจก็จะพาไปสู่ทุคติ พระพุทธเจ้าทรงแสดงปัจจัยไว้ชัดเจนว่า การไปสู่สุคติหรือทุคติ ขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิต เช่น ผู้ที่รักษาศีล ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย ไม่ผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มของมึนเมา ย่อมมีพื้นฐานจิตที่สงบสว่าง แต่ผู้ที่ทำตรงข้าม สร้างบาปอกุศลอยู่เนืองนิด ย่อมสะสมพลังของความเศร้าหมองไว้ในจิต เมื่อสิ้นชีวิต ความเศร้าหมองนั้นจะผลักดันไปสู่ภพที่สอดคล้อง ในสมัยพุทธกาลมีตัวอย่างที่ชัดเจนคือ เรื่องของพระองคุลิมาล เดิมทีท่านเป็นโจรฆ่าคนมากมาย จนใจเต็มไปด้วยบาปกรรม แต่เมื่อได้พบพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรมและเกิดความสำนึก ท่านหันมาใช้ชีวิตด้วยศรัทธา บวชเป็นพระภิกษุและปฏิบัติอย่างจริงจัง สุดท้ายท่านบรรลุพระอรหันต์ เรื่องนี้สอนให้เห็นว่า แม้จะมีกรรมชั่วมากเพียงใด แต่ถ้ารู้ตัวกลับใจทัน ก็สามารถเปลี่ยนปลายทางจากทุคติไปสู่สุคติได้ อีกเรื่องหนึ่งคือ พระนางมัลลิกา มเหสีของพระเจ้าโกศล พระนางทำบุญและมีศรัทธาแรงกล้า เมื่อสิ้นพระชนก็ไปเกิดในสวรรค์ทันที เป็นเครื่องยืนยันว่าการดำเนินชีวิตด้วยบุญกุศล ย่อมให้ผลเป็นสุคติอย่างแท้จริง ดังนั้นสาเหตุที่บางคนไปสุคติ บางคนไปทุคติ จึงไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการเลือกในชีวิตประจำวันของเราเองว่า เราสร้างเหตุแห่งบุญหรือบาปมากกว่ากัน เราใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและสติ หรือใช้ชีวิตด้วยความโกรธและความโลภ กฎแห่งกรรมนี้ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ว่าคุณจะเป็นกษัตริย์หรือคนยากจน ผลของกรรมก็ยุติธรรมเสมอ หากเราปลูกต้นไม้แห่งบุญ เราก็จะได้ร่มเงาแห่งสุคติ แต่ถ้าเราปลูกต้นไม้แห่งบาป เราก็จะต้องอยู่ใต้เงามืดของทุคติเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราทุกคนจึงมีโอกาสเลือกเส้นทางของตัวเองตั้งแต่วันนี้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไร เพื่อให้เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง ใจของเราจะเบา สว่าง และพร้อมที่จะไปสู่สุคติ ไม่ใช่ทุกขติ ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน
การเตรียมตัวตายอย่างมีสติ ทำไมการเจริญสติและเมตตาก่อนตายจึงมีผลต่อการไปเกิด ความตายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหนีพ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์เราทุกคนล้วนมีลมหายใจเป็นเครื่องนับถอยหลัง วันหนึ่งย่อมถึงที่สุดแห่งชีวิต แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่อยู่ที่ว่าตอนที่มันมาถึงเรามีจิตอย่างไร จิตดวงสุดท้ายก่อนตายมีอำนาจมาก เพราะมันจะเป็นแรงส่งนำพาไปสู่ภพภูมิใหม่ หากจิตเศร้าหมอง เต็มไปด้วยความกลัว ความโกรธ ความยึดติด ก็จะดึงให้ไปสู่ทุคติ แต่ถ้าจิตสงบ มีสติ และเต็มไปด้วยเมตตา ก็จะนำพาไปสู่สุคติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธองค์จึงสอนให้เราฝึกสติ และเจริญเมตตาตั้งแต่วันนี้ เพราะไม่รู้เลยว่าความตายจะมาถึงตอนไหน การเจริญสติคือการหมั่นระลึกรู้ในปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้ใจหลงไปในอดีตหรืออนาคต เมื่อสติแน่วแน่ ใจก็ไม่หวั่นไหวง่าย และเมื่อความตายมาถึง เราก็จะมีฐานที่มั่นคง ไม่ถูกครอบงำด้วยความหวาดกลัว ส่วนการเจริญเมตตาคือการแผ่ความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ความเมตตานี้ทำให้ใจผ่องใส เบา และเป็นที่พึ่งในยามสุดท้ายได้ ในสมัยพุทธกาลมีเรื่องของพระอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นอุปถัมภ์ใหญ่ของพระศาสนา เมื่อท่านล้มป่วยหนักและใกล้จะสิ้นชีวิต พระสารีบุตรได้เข้าไปเยี่ยม และแสดงธรรมให้ฟังเกี่ยวกับความไม่เที่ยง และการเจริญสติในลมหายใจ พร้อมทั้งแนะให้แผ่เมตตาออกไปอย่างกว้างใหญ่ เศรษฐีผู้ศรัทธาได้ตั้งใจตามนั้นด้วยจิตที่สงบและผ่องใส
เมื่อท่านสิ้นชีวิต จิตดวงสุดท้ายที่เต็มไปด้วยเมตตานั้น ได้นำพาไปเกิดในสวรรค์ทันที ตรงกันข้ามก็มีเรื่องเล่าของชายที่ติดอยู่กับความโกรธ และความหวงแหนทรัพย์สิน แม้ใกล้ตาย ใจก็ยังเต็มไปด้วยความยึดติด ไม่ยอมปล่อยวาง เมื่อสิ้นชีวิตลง จิตนั้นเศร้าหมอง และไปสู่ทุคติอย่างน่าเวทนา สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นชัดว่า การตายอย่างมีสติและเมตตา ไม่ใช่สิ่งที่สร้างขึ้นในวันสุดท้ายของชีวิต แต่เป็นผลจากการฝึกฝนในทุกๆวัน เหมือนกับการเตรียมเสบียงเดินทาง ถ้าเราสะสมสติและเมตตาไว้ตั้งแต่วันนี้ พอถึงเวลาสุดท้าย ใจก็จะเบา และสงบพร้อมเดินทางต่อ ดังนั้นการเจริญสติและเมตตาไม่เพียงทำให้ชีวิตปัจจุบันมีคุณค่าเท่านั้น แต่ยังเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตหลังความตายด้วย เพราะแม้ร่างกายนี้จะดับไป แต่จิตที่เต็มไปด้วยสติและเมตตานั้น จะเป็นแสงนำทางให้เราไปสู่สุคติได้อย่างแน่นอน
เรื่องเล่าสมัยพุทธกาล ตัวอย่างคนที่ตายแล้วไปสวรรค์ และคนที่ตายแล้วไปนรก สะท้อนกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจน เมื่อพูดถึงความตาย หลายคนมักคิดว่าเป็นจุดสิ้นสุดของชีวิต แต่พระพุทธเจ้าทรงแสดงชัดว่า ความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านไปสู่ภพภูมิใหม่ และสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดปลายทางนั้น ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่การเสี่ยงดวง แต่คือกรรมที่เราสร้างไว้ทุกวัน ทั้งกาย วาจา และใจ พระองค์ทรงเล่าเรื่องราวมากมายในสมัยพุทธกาลเพื่อให้พวกเรามองเห็นความจริงของกฎแห่งกรรม หนึ่งในนั้นคือ เรื่องของพระนางมัลลิกา มเหสีของพระเจ้าโกศล พระนางเป็นหญิงที่มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา ทำบุญอุปถัมภ์พระพุทธเจ้า และพระสงฆ์อยู่เสมอ แม้จะเป็นเพียงคฤหัสถ์แต่ใจเต็มไปด้วยเมตตาและศรัทธา เมื่อสิ้นพระชน พระนางได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทันที เป็นผลแห่งบุญที่สั่งสมมาทั้งชีวิต ในอีกด้านหนึ่ง มีเรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรู ผู้ที่ฆ่าพระบิดาของตนเองเพราะความโลภและการยุยงของพระเทวทัต แม้ภายหลังพระองค์จะได้ทำบุญ และเคยเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ บาปกรรมหนักที่เกิดจากปิตุฆาตนั้น ก็ไม่สามารถลบล้างได้ เมื่อสิ้นพระชน พระองค์ต้องตกนรกทันที เรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างแจ่มชัดว่า กรรมใดทำแล้วย่อมให้ผลตามเหตุนั้น เรื่องเหล่านี้เป็นดั่งกระจกสะท้อนให้เราเห็นความจริงว่า ไม่มีใครหนีผลกรรมได้ บุญและบาปที่เราทำแม้เล็กน้อยก็มีพลัง ส่งผลต่อจิตใจและปลายทางหลังความตาย เราไม่อาจเอาทรัพย์สมบัติ ชื่อเสียง หรืออำนาจไปด้วยได้ แต่สิ่งเดียวที่ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติคือกรรม
ดังนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องสุคติและทุคติ จึงไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อขู่ แต่เป็นการเตือนให้เราตื่นรู้ว่า ทุกลมหายใจคือการสร้างเส้นทางของตนเอง ถ้าใจเราเต็มไปด้วยเมตตา ศีล และปัญญา เราก็กำลังเดินไปสู่สุคติ แต่ถ้าใจเราเต็มไปด้วยความโกรธ ความโลภ ความหลง เราก็กำลังพาตนเองไปสู่ทุคติ เมื่อมองย้อนกลับมาที่ชีวิตของเราเอง เราจะเห็นว่าทุกการเลือกในแต่ละวันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย คำพูดดีหรือไม่ดี การกระทำเล็กหรือใหญ่ ความคิดที่ผุดขึ้นในใจ ล้วนเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์กรรมที่รอวันเติบโต และเมื่อความตายมาถึง จิตสุดท้ายจะโน้มไปตามเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกไว้นั่นเอง ดังนั้น หากเรายังมีโอกาสหายใจ ยังมีโอกาสทำดี อย่าปล่อยเวลาให้สูญเปล่า เพราะเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลสอนเราอย่างชัดเจนแล้วว่า กรรมเป็นของจริง สุคติและทุคติมีอยู่จริง และเส้นทางชีวิตหลังความตาย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสร้างขึ้นในวันนี้เอง สุดท้ายนี้ เรื่องราวของภพภูมิหลังความตายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ไม่ได้ไว้เพื่อให้เรากลัว แต่เพื่อให้เราตื่นรู้ว่า ทุกการกระทำในวันนี้มีผลกับเส้นทางในวันข้างหน้า หากเรายังหายใจอยู่ แปลว่าเรายังมีโอกาสเลือกว่า จะสร้างเหตุไปสู่สุคติ หรือพาตนเองไปสู่ทุคติ ผมอยากชวนทุกท่าน ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้เรากำลังสร้างกรรมแบบไหน และหากคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย ใจเราพร้อมไหมที่จะก้าวสู่ภพใหม่ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้แง่คิด ได้แรงบันดาลใจ หรือทำให้คุณมองความตายด้วยความเข้าใจมากขึ้น ผมอยากเชิญชวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เล่าสั้นๆว่า คุณคิดว่าใจที่ดีสำหรับการก้าวสู่ภพใหม่ ควรเป็นแบบไหน และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวธรรมะที่ลึกซึ้ง เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริง ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ใจทุกท่านสงบ และเต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญาครับ สวัสดีครับ